เอ่อมีข่าวอัปเดตของ Jasmine International
ครับ
เช้านี้นะมีหนังสือแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ว่าบริษัท Jasmine Submarine Telecommunications จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ Jasmine เนี่ยนะฮะ ยืนยันรับชำระเงินจากบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือว่า NT ตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด
ครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อือฮึ
โดยเขาก็มีการระบุรายละเอียดว่า NT เนี่ยได้มีการวางเงินจำนวน ห้าพันหกสิบหกล้าน สามแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท เก้าสิบเก้า สตางค์ อันนี้เอากันเป๊ะๆนะ
อืม ครับ
รวมถึงหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายจำนวน เจ็ดสิบล้าน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยสิบสาม บาท สิบสี่ สตางค์
ครับ
ต่อสำนักงานศาลปกครองกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมก็คือเมื่อวานนี้
อา ครับ
เอาแหละก่อนหน้านี้ที่มีการตั้งคำถามกันว่า
อืม
JAS จะได้รับชำระเงินกี่โมง
เออ ๆ ตอนนี้ <chuckles> ชัดแล้ว
อ่าอันนี้ชัดแล้ว
ชัดแล้ว
นะฮะว่าได้รับวันนี้
นะ อืม
ขณะเดียวกันมันก็มีกระแสก่อนหน้านี้ว่าโอเคแม้จะมีวันวอเวลานอระบุออกมาแล้ว
อืม
ว่าจะได้รับชำระเงินเมื่อไหร่แต่จะชำระเป็นเงินสดทั้งก้อนเลยไหมหรือจะมีการชำระด้วยงานชำระด้วยสัมปทานอ่าวันนี้ไม่ต้องไปคุยอะไรกันมากมายให้มันเจ็บคอเขาจ่ายเป็นเงินสดก้อนเดียวเลย
ครับ อืม เออๆ ครับ อืม อ่า เพราะฉะนั้นน่าสนใจต่อไปอีกนะคุณบา
อืม
ห้าพัน ล้านบาทตรงนี้ จัสมินจะเอาไปทำอะไรนะครับถ้าเทียบเคียงกับทางฝ่ายบริหารที่
ครับ
ให้แนวทางก่อนหน้านี้นะฮะ สำหรับเงินก้อนนี้นะครับ ห้าพัน ล้านบาทเนี่ย อย่างดรโสรัตน์ อัศวประภาก่อนอันนี้ ซี อี โอ ของจัสมินบอกไว้ สาม ก้อนนะ แบ่งเป็น สาม ก้อนนะ
อืม
ก้อนแรกก็คือด้วยความที่เงินตัวเนี้ยมันควรจะได้ผู้ถือหุ้นมันควรจะได้ตั้งแต่ สิบเจ็ด ปีที่แล้วละ เพราะฉะนั้นก็มาครั้งนี้
อืม
หนึ่ง ก็คืออาจจะหักจ่ายปันผลก้อนหนึ่ง ก้อนแรกนะ
อืม
และก้อนที่สองก็เก็บไว้เป็นในแง่ของกระแสเงินสดนะ ที่ใช้บริหารจัดการต่อไป และอีกก้อนหนึ่งก็ใช้สำหรับว่าเผื่อว่าถ้ามีโอกาสใหม่ๆ มีโอกาสการลงทุน ก็จะใช้อีกก้อนหนึ่งในแง่ของการลงทุน ก็แบ่งเป็นสามก้อนนะครับ